สวัสดีครับกลับมาครับ part สองนะครับโอเคพูดได้เลยมึง
ใครอยากได้ลูกซองติดเลเซอร์มั่ง
ผมไม่อยากได้อะ
โอเคงั้นกูเอา M M M สิบหกแล้วกัน
เอ็ม สี่ ปืนเกย์นะครับผมเฮ้ยปืน
ทิ้งไว้
<laughs> ปืนแม่งโคตรเบาอะ
ให้ปืนมีสปิน
เฮ้ยทำไมซอมบี้ตายวะมึงฆ่ามันเหรอ
ไม่รู้ ไม่รู้ไหนเอ้า
รีบเหรอ
เราเราเราค่อยๆไปเว้ยเราค่อยๆไป
ไม่ใครเข้าพัดลมใครเข้าวะ
พัดลมกูกูร้อน
เฮียมึง
วันนี้กูร้อนอ่ะ
ไม่เห็นร้อนเลยไม่ได้อาบน้ำไง
ไม่ได้อาบน้ำเหี้ยอะไรอาบน้ำครั้ง
รู้กูยังไม่ได้อาบน้ำ อาบน้ำเฮียนเนี่ยเหนียวเหนียวขึ้นมานี่ปลอดภัยสุดแล้วพวก
วิลเนี่ย
พิวซิ
พ่อมึงแทงไอ้สัตว์เอ้ย
แต่ว่าแท้งไอ้แท้ง
บอกแล้ว ข้างในอ่ะนั่นไงนั่น
ไหนอ่ะ
ไป
ไงนู่นนะนู่นนะนู่น
ไป
ไปละบ๊ายบายเพื่อน
โอ้พ่อมึง
เนี่ยกูจะไปเอาไพ่บอม
แบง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 ไอ
ไพ่บอมอยู่ไหน
ไอ้แท้งมันเล็งกู
เร็วโลชิตเว้ย
อุ้ยโดนปัดช่วยกูด้วยไอ้เชี่ยมันปะปัดรถชนอ่ะโอ้โหตายห่าจ็อกกี้มึงอย่ามาขี่หัวกูเลย
วันนี้วันนี้โชคดีเว้ยวันนี้โอ้ยคลิปก่อนๆแม่งกูโดนตลอด
กูกูชาเกอร์
ทำไงต่อวะ
วันนี้โชคดีว่ะ
จ็อกกี้
นั่นเนี่ย
มันมืดอะมองไม่เห็น
ขึ้นมาตรงนี้นี่ทางนี้นี่นี่นี่ทางนี้ขึ้น
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ทางนี้นี่นี่
ไหนรอกูด้วยมอง
ว่ามิวมั่ว
ไปทางนู้นมัวละนี่ขึ้นรถทางนี้
กลับ เอาแล้วกูกลับ safe house ทำไมวะเนี่ย
บอกแล้วโถมั่วอ๋อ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 เออหัวหลุดไปดิ
เฮ้ยรถนี่เนี่ย
เฮ้ยโอ้โห
อะไรวะไม่หาเรื่องตลอดเลยพวกนี้
<laughs> อะไรกูครั้งเดียวเอง
ไม่เคยทำด้วยซ้ำไม่อยากทำเลยลงไปลงไปพวกมึงอะ
อันนั้นอันนั้นอันนั้นโอ้ไม่งั้นมันไม่เล้าใจอะกมลมันผ่านไปแบบง่ายๆมันก็เกินไป
อืม
นี่ easy มันต้องมีแบบพังรถกันหน่อยโอ้มันง่ายไป
เออเออเออเข้าใจเข้าใจ
ใครใครใครมีไปวอมบ้างวะ
ไม่มี
เลือดเต็มหน้ากูเลยเนี่ย
มันตอดอะไรกูนักหนาวะพวกมึงเนี่ย
ดูสิโอมยืนด้วยโอมแม่งยืนหนีอ่ะยืนโคตรน่าเกลียดเลย
ใคร
ไอโอม
<laughs>
ไป
ใครไม่ไปเป็นเกย์เว้ย
ไม่ที่จริงมันมันมาทางนี้ก็ได้นะมันไม่ต้องปีน
เออ มึงโง่อะ เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรไหมนั่นเนี่ยอยากเจอวิทย์ว่ะ นั่นเนี่ยมาพอดีเลย
อยากเจอ
อุ้ยอุ้ย
นั่นวิทย์มึงเหรอ
<laughs> วิทย์แขนใหญ่
วิทย์บ้านพ่อมึงเหรอสวัสดี
ๆบ้านพ่อกูเองอ่ะบ้านพ่อกูเองอ่ะ บอกวิทย์ใหญ่ๆแบบนี้แล้ว เฮ้ยอะไร
โอ้ยเชี่ยตกใจนึกว่าตัวอะไรวาร์ปกลางหน้าไอโอมแม่ง
เออไม่วาร์ป
ดูปิง ดูปิงเควินดิ
ก็อัพคลิปอยู่ ไม่ใช่ได้อยู่นะปิงแค่นี้ นี่ก็ปิงไอ้นั่นสามร้อยขึ้น ไม่ได้ทำไม่ได้อัพคลิป
ฮะ เอ๊ะของกู
อืมอร่อยเฮ้ยได้ยินเสียงอะไรวะ
ไม่มี
ปิดประตูก่อนเพื่อความปลอดภัย เฮ้ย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 
อุ้ยเชี่ยพวก
โอ้ยน้ำเฟนต้ากัดขา
<laughs>
อะไรล่ะ
อู้มันนี่ไม่ใช่เฟนต้าแล้วลูกเอ้ย
ไฟฟ้า
โอ้จะตายแล้ว
ไม่ได้เจอแฟนต้าเจอไส้กรอกอีสาน
นี่คือของอีสานมัดตัวเว้ย แม่งพันอะไรวะกูจะไม่ซื้อกินเลยเนี่ย
จะทางลับว่ะ
จะตายแล้วลูกเอ้ย
อุ้ยเอ้ยจ็อกกี้ขี้คอ
จะตามมาทำไมลูกเอ้ยมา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 
ขี้คอ
อู้พิวเสีย
เฮ้ยรอลุงด้วยดิเฮ้ย
อาม
กลิน ไรของเต็มเฮ้ยกูได้ยิน
กูอยากว่า
ใครได้ยินมั่ง
อามกูอยากบอกว่ากูเจออะไรอ่ะ
ใช่ไหมไอตัวนั้นใช่ไหม
กูเจออะไรอ่ะ
เดี๋ยวกูพิงก็
อุ้ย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 ดุดุนะเราอ่ะ
ย่องย่องปิดไฟแล้วย่องเว้ย เออมันเริ่มดุแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยกูไม่ได้เกี่ยวเฮ้ย เกี่ยว
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่า
กูไม่เกี่ยว
โซโล่
เอ้ยไออาร์มปล่อยก่อนอาร์มปล่อยก่อนช่วยเองอาร์มปล่อยก่อนอาร์มปล่อยก่อน
เลยอ่ะ กูย่องอยู่ดีๆอ่ะ
ฮะ
เชี่ยกูย่องอยู่ดีๆอะไรวะ
ก็มึงอยู่ใกล้มันเกินอ่ะอุ้ยตรงนี้มีปืน
โอ้ยปืนคนคนนี้เขาสู้เขาสู้เนี่ย
กูจ้องอยู่ดีๆโดนอ่ะไอ้สัส
คนนี้เขาสู้ผู้ชาตินะเนี่ย
ใกล้มันไปเฮ้ยตรงนี้มีโมโลท็อป
ขอดิ
เข้ามาในนี้ดิ
อืม nice
เยอะป่ะ
อันเดียวอันเดียวเอ้ยได้ยินเสียงตัวอะไรไหม
เสียงอะไรวะ
นั่นไง
อู้อู้
โอ้โอ้โอ้
ใครโดน
โอ้ไม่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 
โอ้โอ้โอ้
ไม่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 
หลัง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 
หลานฮิวหลาน
โอ้มัน
โอ้ยขา
ลุงฮิวหลานด้วย
เอ้ยค้าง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 เดินมาเดินกระตุกจัง ทำไมเธอเดินกระตุกจุง
ลุงฮิวหลานด้วย
เอ้ยไม่เคย ก็มนดูดิ
ลุงหมดแล้วลูกเอ้ย
มนดูตัวกูดิถือถือขวานโคตรเท่อะ
ไหน โอ้โอ้ยลุงลุงลุงทำอะไรลุง
ดู หน้ามึงอะ
วัดฮิวกู
นักหนาวะ Help me
Course
นี่มันอ้าวนึกว่าจุดจบแล้วนึกว่าจบแล้ว
ฮะ
<laughs> มันอยู่ในนั้น ยิงรถแม่งเบย เอ้ยสงสารบอทด้วยดิ
โอเคครับ
บอทที่ชื่อว่าลูตุสอะ
<laughs> ตุ๊ดตุ๊ด
อืม
<laughs> ลูตุส
อู้ชักเกอร์
เอาเอาโดนไส้กรอก
โอ้ยโดนดึงกูโดนดึง
โดนไส้กรอกอีสานเอ้ยมันมาแล้ว โดนไส้กรอกอีสานมัด
<laughs> โดนไปเกาะอีสัตว์
ไส้กรอกอีสานแม่งมีใน Left four Dead อะ
เฮ้ยกระมุนเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวโอมโอมโอมเกมนี้เป็นบัตรละเอียดป่ะวะ
บัตรละเอีย
ไม่มี
เออบัตรละเอีย
เออบัตร
เจ
ไม่ใช่ทอย
ละเอียดปิกเก
เพเด
ไม่ไม่ใช่ Toy Story
เพเดมีวัดละเอีย
อะไร มันเป็นฉายาในเปเดฉายาไอ
บัตรละเอีย Toy Story ไงไม่เคยดูอ่ะพวกเด็กกาก
้ ลงเลยลง
ไตดิไตตรงนี้ไตเนี้ยเออเนี่ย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 
เฮ้ยระวังระวังเฮ้ยเห็นไหมลวดเดี๋ยวลวดเกี่ยวด่าเหรอไอ้สัตว์
ไม่เจ็บเว้ยลุงก็ทน
เอาชิบหาย
โอ้แม่งกระโดดโคตรสูงอ่ะ เอ้ยเออเออเออเราไม่
เฮ้ย
จำกูจำได้ว่าตรงนี้มีแท้งนะ
ถึง
อยู่ด้านบน
อย่าจำเลย
ขมลเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยกูว่าคุ้นๆว่ะ
ฮิวฮิว
มันมีของให้อย่างนี้กูว่าคุ้นๆว่ะ
อืม
มันต้องมีอะไรมันต้องมีพลังงานแน่นอน
ขึ้นก่อนเดี๋ยวถ้ามีพลังงานอย่างเงี้ย
ไงด้านบนมีป้อมปืนด้วยนั่นไหนนี้
นั่นไงลงมาละ ไอ้แท้งเบะม่วงอ่ะ โอ้ยอย่าเพิ่งมาแหลกตอนนี้ลูกเอ้ย
ทางขึ้นอยู่ไหนวะ เนี่ยนั่นน่ะทางขึ้นโอ้โหทางขึ้น
ยิงเกาะยิงหาพ่อมึงเหรอ
เฮ้ยขึ้นทางไหนอ่ะ
ไอ้สัตว์
ขึ้นทางไหนเนี่ย อ๋อ
มันมีทางให้กระโดดอยู่
อ๋อเจอแล้วเจอ
แล้วมันให้ทำอะไรอ่ะ
ยิงแท้งไง
ว่ามันต้องกลับ
มัน
ให้ตามมาตามตรงนี้มาเป็นเพื่อนกูหน่อย
ไม่อยากตามเบยนะ
งั้นภารกิจไม่ผ่านเลยเนี่ยกูรู้แหละ
เลยรีบวิ่งไปอยู่นั้น หลานช่วยลุงด้วยหลาน <laughs> หลาน
ไม่กดมาเดี๋ยวนี้แล้วอู้อุ้ย
อยากหลาน หลานโอ้ย หลานอยาก
รอกูด้วย
ขึ้นแล้วเอ้ยขึ้นเออ
หลาน
มาดูมาดูเว้ยลุยเอ้ยลุย
หมุน
อย่าเพิ่งยิงถังอย่าเพิ่งยิงถังรอมันมาก่อนค่อยยิงถัง
แม่งกระโดด
เอ้ยใครก็ได้หมุนให้ดูนะเอ้ยอาหมุนให้ดูดิ เอ้า มาไงวะเนี่ย ลุงโดนชนปิวเลย
ว่าปืนปืนนี้แม่งไม่ดีว่ะใครอยากใช้ก็ใช้ไปเลย
เอ้ยลุงโดนผลักวะ ลุงไปแล้วลุงเอ้ย
อ้าวกูโดนจ็อกกี้
โอ้ชีวิตนี้ด่านด่านนี้ก็ยังไม่ผ่านแน่เลยวะ
ขอขี่ขี่
พูดเป็นลางดีต้องผ่าน
ขอกูโดนขี่ว่ะ
หลานช่วยตาด้วย
ฮิวให้หน่อยดิ ไอ้บอดฮิวดิ บอดบอดบอดฮิวบอดฮิวบอดบอด
พวกกูปาระเบิดไปทางอื่นดีกว่า
บอสฮิวให้กู บอสบอสเออ thank you มากเพื่อนเลย ไอ้ มึงจะขัดขวางการฮิวกูทำไมเนี่ย ฮิวไม่ฮิวไม่เมื่อกี้มัน error heal อีกฮิวอีกฮิวอีก ฮิวอีกดิมึงจะหลบเลย
นี่รถมึงลงหรือว่าอะไรวะเนี่ย
ฮิวดิฮิวนี่ ฮิวนี่มึงฮิวนี่มึงจะเล่นฮิว เออไวอาก้า
มาแบบ
ลุงใหญ่แล้วลุงเอ้ย ลุงใหญ่แล้ว
ดูกูดิกมล
ฮิวให้กูฮิว
กมลดูกูดิ
ฮิว ตบเกณฑ์แตกตบตบตบ ฮิวดิ มองหน้าหาพ่อมึง
พ่อแทงมา
ไหนฮิวก่อนฮิวฮิว
ไหนวะแท้ง
ฮิวฮิว
เฮ้ยเฮ้ยหลานลุงช่วยหลานด้วย หลานลุง
เออมันมาแล้วเลย
หลับ
เฮ้ยฮิวกูดีเนี่ย
แค่เนี้ยนะ
เออ ฮิวดิ
มันมีสอง
จิ๊บจิ๊บ
เออ
ตัวเว้ย
กว่าจะฮิว thank you มาก
เฮ้ยเฮ้ยหลานตก
เอ้า
พูดอะไร
ลุงช่วยด้วย
ก็หนัก
ขึ้นมาขึ้นมา
เฮียได้ครับ
เอ้า
ไหนๆก็ไหนๆแล้วมีไปบอมโยนโยนมา
ไหนๆก็ไหนๆแล้วลุงตกแล้วไหนๆก็ไหนๆ
โอ้มึงจะบอกนะมึงตีมาตั้งนานเนี่ย
โอ้ย โอ้ยลุงเอ้ย สามีไฟเมื่อกี้
ลุง มี Boomer ด้วย
ลุงไม่เป็นไรเดี๋ยวลุงมาอีกด่านหนึ่ง
เออ
ด่านสกาไซไฟอ่ะ กูเริ่มหนาวแล้ว แล้วหลังไอ้เควินฟอร์ด ได้เสียงอะไรปะ มืดแล้วว่ะมันเริ่มมืดแล้วอะ
ได้ยิน เออเฮ้ยตัวไก่มา โอ้โหโอ้โหแฟนคลับเยอะ
การหลังให้กูหน่อยดิ
ขอลายเส้นขอลายเส้นนะลุงโอ้ย boomer boomer guys บูม
กู ตบปิวเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะจัดการแทงให้
อืม
แต่พวกมึงต้องคุมกันหลังเฮ้ยชิบหาย
เอา สวยแล้วไง เอ้ย
อย่าบอกนะว่าเราต้องลงอ่ะ
นั่นไง
ต้องไปกดสวิตช์อีก
โอ๊ยแป๊บนึงเกมกูค้าง
ไปกดสวิตช์อีก
ด่านนี้ไม่น่ากลัวว่ะ
ต้องต้องการคนลงไปด้วยอ่ะ
ไปดิมา
มามาก็มนตามกูมา
ไปดิ อย่าเพิ่งดิโดนลุม แฟนคลับเยอะเอาไป
กูไปกับอามี่ก็ได้
เออไม่เอาไปหมดได้เลยไอ้เหี้ย นั่นเนี่ย โอ้ลุงจะหลับอีกแล้วเว้ย ลุงจะหลับอีกแล้วเย่ ลุงหลับแล้ว โอ้ขอบใจมากหลังหลัง thank you มาก
ไม่แมนเลยเหี้ย
ใคร เฮ้ยมันมาแล้วว่ะ
มึงอะ
ดูดินั่นไงโดนผลักลงมาเนี่ยไม่แมนเหรอ
โอ้ดูดิใครช่วยมึงไม่แมนเลย
มันมาละ ไอ้นั่นน่ะ ได้ยินเสียงมันตะโกน
มันตีหลานอ่ะ <coughs> ลุงมันตีหลาน
อู้มันมาแล้วหลานเอ้ย
ไอ้ลุย
ไอ้ลูวี่ไอ้ไม่ให้ลูลูวิทลูเหี้ยลูตูดดิ
กูเลื่อยไฟฟ้าเฉาะตูดแม่งเลย
ใช้
ไม่แมนอีกคนหนึ่งแล้วดูดิ
อะไรวะก็จะก็จะฮิวอยู่เนี่ย
ไม่แมนอีกคนหนึ่งแล้ว <laughs>
จะลากมันอยู่มันก็แย่งเนี่ย
อู้อู้มาบานเบย
ขึ้นก่อนหลานเลยหลานหลานหลาน
จ็อกกี้
นั่นไงหลังเต็มเลยหลานเอ้ย
เฮ้ย หลาน
หลานลงแล้วมึงอยู่นั่นแหละไอ้ลุง
ฮิวก่อนฮิวก่อน
เอาเฮ้ยเฮ้ยรอลุงด้วยดิไอ้ fuck you bitch
เฮ้ยเดี๋ยวอะไร
ลุง
ไอ้เหี้ย มึงทิ้งกูได้ไง
โอ้จบสักที
ดูหน้ารถดิ โคตรเท่อะ เอาพี่จะโดนสูบเข้าไปในรถ
อืมซอมบี้โดนสูบ โอเคขอจบภาคสองเพียงแค่นี้ครับเอ้าจบเลยเหรอ
เออ อ่ะน่ะนะ
เออ เออจบแล้วเหรอโอเคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับกับด่าน Crash
งง
Course โอเคบ๊ายบายครับผม